ขณะที่บ้านของเรานั้นร้อนมากจนจะละลายกลายเป็นไออยู่แล้ว เชื่อว่าหลายคนคงมีความฝันอยากอยู่เมืองหนาวสักครั้งในชีวิต แต่รู้หรือเปล่าว่าความหนาวที่เราใฝ่ฝันนี้ มันอาจมีเบื้องหลังซ่อนอยู่เพียบ เพราะบางทีมันก็มากับความเยือกเย็นจนเกินพอดี ซึ่งทำให้การใช้ชีวิตไม่ง่ายเลยสักนิด เหมือนกับคนที่อยู่ในหมู่บ้านเหล่านี้ที่ต้องเผชิญกับความหนาวเย็นแบบคาดไม่ถึง ว่าแต่จะมีหมู่บ้านไหนกันบ้างฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe และไปดูกันเลย 1. โอมยาคอน ลองนึกภาพถ้าคุณกำลังยืนอยู่ในหมู่บ้านที่เหมือนว่าโลกทั้งใบถูกแช่แข็ง อุณหภูมิรอบตัวเย็นจัดจนลมหายใจของคุณกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งทันทีที่ออกจากปาก ที่นี่คือโอมยาคอน หมู่บ้านเล็กๆที่ได้รับฉายาว่าเป็นสถานที่ที่หนาวที่สุดในโลกที่มีผู้คนอาศัยอยู่ ซึ่งมันตั้งอยู่ในสาธารณรัฐซาคา ทางตะวันออกเฉียงเหนือของรัสเซีย และอยู่ในภูมิภาคไซบีเรียที่ขึ้นชื่อเรื่องความหนาวจัดหมู่บ้านนี้สร้างชื่อเสียงจากการบันทึกอุณหภูมิต่ำสุดที่-67 องศาเซลเซียสในปี 1933 ซึ่งความหนาวเย็นนี้ที่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เพราะแม้แต่ดินก็กลายเป็นน้ำแข็งตลอดทั้งปี ว่ากันว่าฤดูหนาวที่นี่กินเวลานานถึง 7-8 เดือนต่อปี ตรงข้ามกับฤดูร้อนที่สั้นมาก อุณหภูมิอาจขึ้นไปแต่เพียง 20 องศาเซลเซียส ซึ่งถือว่าอบอุ่นสุดๆสำหรับชาวบ้านที่นี่แล้วและด้วยความหนาวเย็นสุดขั้วนี้ ชาวบ้านในโอมยาคอนส่วนใหญ่ที่เป็นชาวพื้นเมือง จึงต้องปรับตัวกับความหนาวมาเป็นเวลาหลายชั่วอายุคน อาหารหลักของพวกเขาคือเนื้อสัตว์เช่น กวางเรนเดียร์และปลาแช่แข็ง เนื่องจากการปลูกพืชผลแทบเป็นไปไม่ได้ในสภาพแวดล้อมที่ดินถูกแช่แข็งตลอดเวลานั่นเอง 2. เวอร์โคยัน นี่คือเมืองที่ถูกขนานนามว่าดินแดนเยือกที่หนาวจนกระดูกแทบแข็ง แต่ในขณะเดียวกันมันเป็นที่อยู่อาศัยสำหรับผู้คนมาตั้งแต่ยุคโบราณ เวอร์โคยานเป็นเมืองเล็กๆในรัสเซียที่ห่างจากอาร์กติกเซอร์เคิลไม่กี่ร้อยกิโลเมตร ที่นี่ไม่ได้แค่หนาวธรรมดา แต่มันคือหนึ่งในสถานที่อุณหภูมิต่ำที่สุดในโลกที่เคยถูกบันทึกไว้ อยู่ที่-67.8 องศาเซลเซียส ขึ้นฤดูหนาวทีกินเวลานานกว่า 9 เดือน ในขณะที่ฤดูร้อนก็สั้นมากๆ และอาจมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น 37.3 องศาเซลเซียส แต่สถานที่แห่งนี้กลับกลายเป็นบ้านของชุมชนเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นในหัวใจ ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่นี่เป็นชนพื้นเมืองชาวยาคุต พวกเขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและพึ่งพาธรรมชาติ อาหารหลักของคนในเมืองนี้คือเนื้อสัตว์เช่น เนื้อกวางเรนเดียร์และปลาแช่แข็ง เกือบตลอดเวลาทุกคนจำเป็นต้องใส่เสื้อผ้าหลายชั้น และเครื่องป้องกันความหนาวที่ทำจากขนสัตว์ และแม้ในปัจจุบันมันจะกลายเป็นเมืองที่มีประชากรเพียงไม่กี่ร้อยคน แต่ที่นี่ก็มีสนามบิน โรงเรียน และแม้กระทั่งพิพิธภัณฑ์เล็กๆที่คอยให้บริการอยู่เสมอ 3. สแน็ค นอกจากหนาวแค่ตัวสั่นแล้ว ที่นี่คุณอาจหายใจออกมาเป็นควันน้ำแข็ง สแน็คคือชื่อหมู่บ้านเล็กๆในยูคอนของแคนาดา พื้นที่นี้ล้อมรอบด้วยป่าสน และภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะ และเป็นที่รู้จักในฐานะสถานที่ที่บันทึกอุณหภูมิที่หนาวที่สุดในอเมริกาเหนือ อยู่ที่-63 องศาเซลเซียสในปี 1947 ช่วงเวลานั้นอากาศเย็นจัดจนแม่น้ำและทะเลสาบกลายเป็นน้ำแข็ง และแม้แต่เสียงที่พูดออกมาก็ยังรู้สึกเหมือนว่าช้าลงเพราะความหนาว และโดยความยากลำบากในการใช้ชีวิตนี้ทำให้ในปัจจุบันหมู่บ้านนี้เป็นเพียงชุมชนเล็กๆ ที่มีคนอยู่อาศัยน้อยมากหรือแทบไม่มีเลย ต่างจากสมัยก่อนที่มันเคยเป็นสถานที่ตั้งของสนามบินเล็กๆ และชุมชนชาวพื้นเมืองที่ใช้ชีวิตอยู่ในเขตป่าอันหนาวเหน็บ คนที่นี่เคยใช้ชีวิตโดยการล่าสัตว์เก็บของป่า และพึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติเป็นหลัก แม้จะมีอากาศที่โหดร้าย แต่พวกเขาก็สามารถอยู่รอดได้ด้วยภูมิปัญญา และความอดทนที่น่าทึ่ง แต่ด้วยอุปสรรคที่ถาโถมเข้ามาเรื่อยๆ ก็มีน้อยคนนักที่จะทนอยู่ต่อได้ 4. ยาคุส สถานที่นี้คือยาคุส เมืองที่ตั้งอยู่ในสาธารณรัฐซาคา ทางตะวันออกเฉียงเหนือของรัสเซีย เมืองนี้ไม่ได้เป็นแค่เมืองเล็กๆในพื้นที่ห่างไกล แต่เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจ การศึกษาและวัฒนธรรมของภูมิภาคไซบีเรียตอนเหนือ มีประชากรอาศัยอยู่เกือบ 300,000 คน ทำให้มันเป็นเมืองใหญ่ที่มีผู้คนอาศัยอยู่หนาแน่น ที่มีประชากรมากที่สุดในเขตดินเยือกแข็งตลอดกาลของโลกที่นี่มีอุณหภูมิเฉลี่ยในช่วงเดือนมกราคมอยู่ที่-40 องศาเซลเซียส และเคยลดต่ำสุดถึง 64.4 องศาเซลเซียส ซึ่งใกล้เคียงกับจุดเยือกแข็งที่สุดที่เคยบันทึกในโลก แม้ว่าฤดูร้อนที่นี่จะสั้นเพียงไม่กี่เดือน แต่อุณหภูมิอาจพุ่งสูงถึง 30 องศา ทำให้เมืองนี้มีความแตกต่างของอุณหภูมิฤดูร้อนและฤดูหนาวมากที่สุดในโลกชาวเมืองที่นี่ต้องปรับตัวกันอย่างรวดเร็ว อาคารบ้านเรือนส่วนใหญ่ถูกสร้างขึ้นบนเสาสูง เพื่อป้องกันความร้อนจากพื้นดินละลายดินเยือกแข็ง ใต้ดินไม่มีระบบท่อน้ำหรือท่อระบายน้ำเพราะทุกอย่างจะแข็งตัว พื้นที่ส่วนใหญ่ต้องใช้น้ำแข็งละลายมาใช้แทนน้ำประปา และรถยนต์ต้องติดเครื่องไว้ตลอดเวลาในฤดูหนาว เพราะหากเครื่องดับน้ำมันและแบตเตอรี่จะเยือกแข็งทันที ได้ยินอย่างนี้แล้วรู้สึกโชคดีไหมครับที่เกิดในแดนร้อนแบบเรา 5. วิลล่าลาสเอสเตลาส สถานที่ที่ดูเหมือนอีกดาวเคราะห์หนึ่ง ดินแดนที่ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งขาวโพลนตลอดปี นี่คือวิลล่าลาสเอสเตลาส หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในแอนตาร์กติกา ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และความลึกลับ และการท้าทายธรรมชาติสุดขั้ว มันเป็นหนึ่งในสถานที่เพียงไม่กี่แห่งในทวีปแอนตาร์กติกาที่มีผู้คนอาศัยอยู่ ตั้งอยู่บนเกาะคิงจอร์จใกล้กับฐานทัพวิทยาศาสตร์ของชิลี ในพื้นที่ที่เรียกว่าแอนตาร์กติกาใต้หมู่บ้านนี้ไม่ได้เป็นแค่ฐานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ แต่ยังเป็นชุมชนเล็กๆที่เต็มไปด้วยผู้คนจากหลากหลายอาชีพ ตั้งแต่นักวิจัย ทหาร ไปจนถึงครอบครัวของพวกเขา ที่นี่มีประชากรประมาณ 100 คนในช่วงฤดูร้อน แต่จะลดลงเหลือเพียงไม่กี่สิบคนในช่วงฤดูหนาว เพราะที่นี่มีสภาพอากาศที่หนาวจัดและลมแรงมาก อุณหภูมิในฤดูหนาวเฉลี่ยอยู่ที่ -20 ถึง -50 องศาเซลเซียส ขึ้นอยู่กับฤดูกาล และแม้ในฤดูร้อนมีแสงอาทิตย์ส่องถึง แต่อุณหภูมิสูงสุดก็อาจแตะเพียง 0 องศาเซลเซียสเท่านั้น ซึ่งถือว่าอบอุ่นแล้วสำหรับคนที่อยู่อาศัยในดินแดนน้ำแข็งแบบนี้ 6 แฟร์แบงค์ ลองจินตนาการถึงเมืองที่ดวงอาทิตย์ไม่ลับขอบฟ้าในฤดูร้อน และกลางคืนที่มืดสนิทถูกแต่งแต้มด้วยแสงเหนือในฤดูหนาว ที่นี่คือแฟร์แบงค์เมืองที่เปรียบเหมือนประตูสู่ความงดงาม ที่ตั้งอยู่ในใจกลางของรัฐ阿拉สกา และเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในอันดับ2ของรัฐ ด้วยประชากรราว 30,000 คน เมืองที่นี่ไม่ได้เป็นแค่จุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยว แต่ยังเป็นบ้านของผู้คนที่กล้าท้าทายความหนาวเหน็บอย่างน่าทึ่ง อุณหภูมิในฤดูหนาวอาจลดต่ำถึง -40 องศาเซลเซียส หรือมากกว่านั้น และเคยบันทึกอุณหภูมิต่ำสุดที่ -51 องศาเซลเซียสมาแล้ว แต่ความหนาวก็ไม่ได้หยุดยั้งชีวิตที่คึกคักของผู้คนในเมืองนี้ และยังมีผู้คนหลงไหลมาโดยตลอด เพราะที่นี่เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ดีที่สุดในโลกของการชมแสงเหนือ แสงเขียวระยิบระยับที่เต้นระบำบนฟากฟ้าในช่วงฤดูหนาว แม้ในอากาศที่เย็นจัด ความงดงามของแสงออโรราที่ทำให้นักท่องเที่ยวหลายคนลืมความหนาวได้ทันทีเลย 7. นุก เมืองที่ล้อมรอบด้วยภูเขาน้ำแข็ง และทุกที่ที่มองไปมีทั้งธารน้ำแข็งและน้ำทะเลสีฟ้าคราม นี่ไม่ใช่ภาพจากโปสการ์ด แต่มันคือนุชเมืองหลวงเล็กๆที่อบอุ่นหัวใจ กลางความหนาวเย็นแห่งกรีนแลนด์ แม้จะมีประชากรเพียง 19,000 คน แต่มันคือหัวใจสำคัญของวัฒนธรรม การเมืองและเศรษฐกิจของดินแดนอันหนาวเหน็บนี้ จากจัดการเก็บข้อมูลทราบว่าอากาศในนุชหนาวเย็นตลอดทั้งปีโดยฤดูหนาวมีอุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ -8 ถึง -10 องศาเซลเซียส แต่เนื่องจากลมจากอาร์กติกที่พัดมาจากทางเหนือ อากาศอาจรู้สึกเย็นกว่านั้นมาก ส่วนฤดูร้อนจะกินเวลาสั้นๆในช่วงเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม มีอุณหภูมิที่พอเหมาะประมาณ 5-10 องศาเซลเซียส ชาวบ้านที่นี่ชินกับสภาพอากาศและสามารถปรับตัวได้อย่างน่าทึ่ง ตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงปัจจุบันโดยเฉพาะชาวอินูอิตที่เคยอาศัยอยู่บริเวณนี้ พวกเขาก็ได้ทิ้งสมบัติในอดีต ไม่ว่าจะเป็นของใช้หรือร่างมัมมี่ ซึ่งปัจจุบันก็มีโชว์ในพิพิธภัณฑ์อีกด้วย เป็นไงกันบ้างครับสำหรับหลายหมู่บ้านที่พวกเขาได้เผชิญกับความหนาวเย็นเยือกแบบที่ชาวไทยที่เกิดในแผ่นดินที่สุดแสนจะร้อน อาจจะลืมคิดไปว่าบางครั้งมันก็อาจมาพร้อมกับความยากลำบากสุดๆ ว่าแต่ถ้าเป็นไปได้ทุกคนอยากไปเยือนที่ไหนบ้าง ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา เอาล่ะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ